สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาเลาะเก็บผักเด้อจ้าพี่น้อง ผักที่เราปลูกไว้ล่ะจ้า ตอนนี้ก็อากาศกำลังดีเลยเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ฝนเพิ่นกำลังจะตกเด้อจ้า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บบวบกันเลยเนาะจ้า เนี่ยค่ะ บวบที่เราปลูกไว้ประมาณห้าหกต้นเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ใหญ่ไวจ้า กินบ่ทันแล้วเด้อจ้า ค่ะ เลื่อยอยู่สูงๆพุ่นเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะใส่ถังนี่ล่ะจ้า เหยียบขึ้นเก็บเอาเด้อจ้า เดี๋ยวเราก็จะเหยียบถังเก็บเอาเลยเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ฝนตกเพิ่นก็ใหญ่ไวคักเด้อจ้าพี่น้อง ก็มีกินอยู่เรื่อยๆจ้า สำหรับบวบเนาะจ้า เนี่ยค่ะ
ลูกนี่เอาจั่งใดน้อ
หน่วยเพิ่นก็จะพอดีกินเลยเด้อจ้า หน่วยนี้จ้า
อันนี้ต้องเอาขึ้นมาหรือวะอันนั้นบ่อันนั้น
มีอีกจ้า
อันนั้นสิขึ้นมาอยู่ แล้วนั่นคือสิเอาได้วะ
เราก็จะใช้สแตนอินในการเก็บเด้อจ้า เหยียบถังจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ
ลูกว่า
บวบพันธุ์นี้เพิ่นก็จะหน่วยพอดีเด้อจ้าพี่น้อง หน่วยบ่สั้นบ่ยาวจนเกินไปจ้า เนี่ยค่ะ มีตรงนี้อีกเด้อจ้า ค่ะ
ตรงนี้สิเอา
นะจ้าเห็นบ่จ้า เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อจ้า ก็จะเก็บยากแน่เด้อจ้า เนี่ยค่ะ หน่วยนี้ก็จะใหญ่แน่เด้อจ้า เขาเว้นมือเดียวจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีตรงนี้อีกเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยมเด้อจ้า
เป็นลูก
ทางนี้ก็จะมีอีกเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยมคือกันจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ
แก้เนาะ
เอาปลูกใส่กระสอบไว้เด้อจ้า เนี่ยค่ะ จ้ะ
อันนี้ห่วงอยู่แล้ว
มีข้างล่างอีกนำจ้ะหน่วยหนึ่งจ้ะ เห็นบ่ข้างกับหลังกระสอบนะ
ตำตำก็เป็น
นะจ้ะพี่น้อง ที่เราเก็บได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวก็จะมีโซนทางพุ่นอีกเด้อจ้ะ
เขือบักทั่ว มีแตงด้วย มีแตงด้วยมันขึ้นมาง่ายแท้
ทางนี้ก็ห้อยตรงเต็งอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้เอาเลยบ่ เออตัดไปโลด
อันนี้
นี่เราก็จะเอาเลยเด้อจ้า
เนาะ
เพราะอันนี้ก็เอาไว้ก่อนก็ได้
เอาบอกเออเนี่ยมันเรื่องพวกนี้
มีอีกบ่ อืม จ้ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องเขาก็จะปลูกไว้ ตามแนวนี้เด้อจ้ะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์จ้ะ ตัวนี้ก็กำลังเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ มื้ออื่นก็น่าจะเก็บได้แล้วเด้อจ้ะ ก็จะมีอีกตรงนี้เด้อจ้ะ อันนี้เป็นบวบหอมยาวเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ
อีกลูกนึง แต่ว่าสิไปเก็บจั่งใด
อืม หน่วยหนึ่งก็จะอยู่ตรงพุ่นเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวหมู่ไปเก็บทางนั้นหลังกำแพง
ข้ามกำแพงจ้ะ จ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้บวบเต็มกระตาเลยเด้อจ้ะ เราก็จะเก็บไปแบ่ง เพื่อนๆอยู่ที่ทำงานเด้อจ้ะ เพราะว่ากินบ่ทันแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บบักเขืออีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะ บักเขือก็รอบที่สามแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ต้นน้อยๆแต่ดกคักเด้อจ้ะ นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้ สิได้จักหน่วยจ้ะ
เอาไปเลย
เราก็จะตัดออกเบิดเลยเด้อจ้ะ เพราะว่า เพิ่นก็รุ่นเดียวกันเนาะจ้ะ ก็พอกินแล้วจ้ะ หมดยัง เนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นนี้ก็จะได้แปดหน่วยเด้อจ้ะ ต้นต่อไปเลยจ้า เวลาเก็บเราก็จะแต่งไปพร้อมเด้อจ้า ใบใดที่มันเหลืองๆมันเป็นรูแมลงเขาทำลายแล้วเนี่ยจ้ะ เราก็จะตัดออกเลยเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ยาเราก็ยังบ่ได้ฉีดเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มี เราก็ยังบ่เห็นแมลงหรือว่าอิหยังที่มารบกวนเนาะจ้า เพราะว่าเนี่ยค่ะ เราก็จะเน้นแต่งกิ่งให้โปร่งๆจั่งซี้เด้อจ้า เพื่อเป็นแหล่งสะสมของแมลงเด้อจ้า
ต้นนี้ดกนะ มันดก
จ้ะ การแต่งใบแก่เพิ่นข้อดีข้อหนึ่งก็คือ เราก็จะบ่ ก็จะบ่เฮ็ดให้ต้นเพิ่นโทรมจนเกินไปเด้อจ้า เพราะว่าการที่มีใบหลายหลายจั่งซี้จ้า ต้นเพิ่นก็จะเลี้ยงใบ ทั้งเลี้ยงใบเลี้ยงลูกเพิ่นเด้อจ้า แต่ทีนี้ถ้าเราตัดออกก็จะส่ง ส่งให้ต้นเพิ่นส่งธาตุอาหารไปเลี้ยงลูกจ้า ค่ะ ต้นนี้เราก็จะได้หกเจ็ดหน่วยนะจ้า ต้นนี้ก็จะเป็นสีขาวเด้อจ้า
บัดยัง
เปาะขาวจ้า
มันใบใหญ่
เมื่อกี้นี่ก็จะเป็นเปาะลายเด้อจ้า คางกบจ้า
นี่มันบอก มันไม่เห็น คือลูกว่าท่านใหญ่
เนี่ยตัดเอาเลยเลย
ฮะ
หน่วยไงเหรอ
นี่เหรอ สีขาว
โอ้ต้นนั่น ต้นนี้ดกแน่เด้อจ้า เนี่ยค่ะ
ตกแน่ตกชิดกัน
เห็นปะ จ้าพี่น้อง ได้ยัง ปุ๋ยที่ใส่เนี่ยจ้าพี่น้อง เขาก็จะใส่ขี้วัวเด้อจ้าเนี่ยจ้ายังเห็นเป็นก้อนๆอยู่เลยจ้าพี่น้องนะคะ ปุ๋ยทางดินจ้า ทางใบก็บ่ได้พ่นหยังเด้อจ้าก็จะมี อาราด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า ค่ะ ระยะห่างกับเมตรหนึ่งน่าจะพอดีเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้วัดเด้อจ้าเฮาก็กะเลยจ้าอันนี้ก็น่าจะประมาณห้าสิบเซนจ้ามัน มันค่อนข้างจะชิดกันเกินไปเนาะจ้า ถ้าจะให้ดีก็แนะนำเป็น เมตรหนึ่งเด้อจ้าเพราะว่าบักเขือเพิ่นก็ค่อนข้าง ที่ต้นจะใหญ่เด้อจ้า จ้ะ
อ่อนบ่ อ่อนแท้
เนี่ยค่ะพี่น้องมะเขือที่เก็บได้จ้ะ ก็จะพอกินเด้อจ้ะ จ้ะ มีแตงร้านนำเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ บ่เห็นเพิ่นแม่จ้าเพิ่นไปลี้อยู่จ้ะ มีหน่วยหนึ่งเนาะจ้ะ
ก็ได้อยู่
ต้นนี้เมื่อวานนี้ก็เก็บไปนะสองลูก เพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้วก็ย้านเพิ่นแก่ก็เลยเก็บไปก่อน เนี่ยจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีเด้อจ้า ค่ะ เวลาเก็บเขาก็จะแต่งใบเพิ่นให้เพิ่น โล่งๆโปร่งๆเด้อจ้า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บมื้อหน้าเด้อจ้ะนี่จ้ะ หลายหน่วยเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็จะสมบูรณ์แน่เด้อจ้ะ เพราะว่าดินช่วงนี้ก็จะดีแน่จ้ะ ค่ะ ก็จะแต่งใบเวลาเราแต่งออกเราก็จะเห็นหน่วยเพิ่นเนาะจ้ะเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ หน่วยกำลังพอกินเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ผักที่เราเก็บได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวเราจะตัดบรอกโคลีตรงนั้นไปเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะ พอดีมองไปเห็นเพิ่นมี ดอกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิบานก่อนเนาะจ้ะ
ไปผักใช่ เอาแขนง
ข้างในก็มี ถึงบ่
แขนง
ข้างในก็จะมีเด้อจ้ะนี่จ้ะ
มันก็บ่เอา
เนี่ยจ้ะ ก็มีถั่วพุ่มอีกเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มันก็จะมี ฝักที่สามารถกินได้แล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปเลยจ้ะ บ่ซั้นเพิ่นก็สิ บวบเด้อจ้ะ มีอีกบ่
นี่ แต่อยู่ข้างใน
รุ่นนี้เราก็จะเริ่มติดดอกเนาะจ้ะ ติดหน่วย
มืออื่นน่ะก็พอดี มืออื่นน่ะก็พอดี
อันเด้หน่วยหนึ่งอ่ะ นะ อ๋อ
อันนี้น่าจะรุ่นบ่
นี่จ้าพี่น้อง พันธุ์นี้ก็จะยาวเด้อจ้า บ่ได้คือถั่วปีหรือว่าถั่วปุ่มพุ่มพันธุ์ที่สั้นๆเด้อจ้าพี่น้องอันเนี้ย คือถ้า ให้เบิ่งฝักอยู่ตลาดเราก็เบิ่งบ่ออกเด้อจ้าว่าเป็นถั่วพุ่มหรือถั่วฝักยาวที่มีข้างเนาะจ้าเนี่ยจ้า เพราะว่าฝักเพิ่นก็จะยาวคือถั่วฝักยาวแบบมีข้างเลยเด้อจ้า เวลาเก็บเราก็ จะหมุนเอาเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ มันเพราะว่าอย่าให้โดนตรงนี้เด้อจ้า เพราะว่ามันสิเป็นตาดอกไม้แม่จ้า เดี๋ยวเพิ่นก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะแตกดอกออกมา ให้เราได้เก็บอีกเด้อจ้า เนี่ยจ้า เนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เห็นบ่จ้า อันนี้ก็คือจะเป็นดอกเพิ่นก็จะมีฝักมาให้เราเก็บอีกเด้อจ้า เวลาเก็บเราก็ต้องอย่าดึงเด้อจ้า ให้หมุนเอาจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ยังบ่พอเด้อจ้า ยังบ่พอเก็บจ้า นะคะ สำหรับบวบเนี่ยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บ เมล็ดพันธุ์แบ่งปันพี่น้องอยู่เด้อจ้าเนี่ยจ้า ที่เราเหลือไว้จ้า ก็ประมาณสี่หน่วยเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ พันธุ์ที่ เราคัดแล้วจ้า ที่ขนาดผลเพิ่น กำลังดีเด้อจ้า ค่ะเขาก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้จ้ะ เนี่ยค่ะ มีข้างในอีกเด้อจ้ะ ก็จะเก็บ ไว้ถ้าแบ่งปันพี่น้องที่อยากปลูกเนาะจ้ะ มีตรงนั้นอีกจ้ะพี่น้อง เมล็ดพันธุ์กะ จะพอแบ่งได้หลายอยู่เด้อจ้ะ สำหรับพี่น้องที่อยาก ปลูกไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ เพราะว่าพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยก็คือเป็นพันธุ์ที่ เราสามารถเก็บเมล็ดเพิ่นไว้ปลูกอยู่ได้ตลอดเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ จากที่ปลูกมาหลายๆสายพันธุ์ก็คือพันธุ์เนี่ยจ้ะโอเคแล้วจ้ะ ขนาดผลเพิ่นกะ จะบ่สั้นบ่ยาวจนเกินไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็รอ ให้เพิ่นแก่ก่อนเด้อจ้ะเนี่ยจ้ะ ก็อีกประมาณจักเดือนกว่านี่แหละจ้ะ เดือนสองเดือนจ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า